พลังงานที่ส่งมาจากเบื้องบน พลังงานของพระผู้สร้าง จะเป็นพลังงานสองทางเป็นกลางเป็นกลางชาร์ปไม่มีความเป็นลบหรือเป็นบวก ลักษณะพลังงานของพระผู้สร้างเราจะยังไม่เรียกว่าเป็นพลังงานกรรม เพราะพลังงานที่ส่งมาจากเบื้องบนมีความเป็นกลางชาร์ปไม่มีความเป็นลบหรือเป็นบวก แต่คนที่ทำพลังงานให้เป็นลบหรือเป็นบวกนั้นเป็นตัวของเราเอง ที่เป็นคนสร้างขึ้นมาพลังงานกรรมคืออะไร พลังงานกรรมก็คือสิ่งที่เกิดจากการคิดและการกระทำ เมื่อเราเกิดความคิดอะไรสักอย่างหนึ่งออกมามันจะไปรวมกับพลังงานของพระผู้สร้าง ลบบวก จากตรงนี้เองก็จะทำให้เกิดผลสะท้อนกลับมาหาตัวเราลบถ้าเราคิดหรือทำสิ่งลบ สิ่งลบลบนี้ก็จะสะท้อนกลับมาหาเราลบถ้าเราคิดหรือทำสิ่งบวกสิ่งบวกบวกนี้ก็จะสะท้อนกลับมาหาเราช้าตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าพลังงานกรรม จำไว้ว่าพลังงานเริ่มต้นที่ส่งมาจากพระผู้สร้างเป็นพลังงานที่เป็นกลางไม่มีความเป็นลบหรือเป็นบวก แต่คนที่ทำให้พลังงานนั้นเป็นลบหรือเป็นบวกอยู่ที่พวกเราเอง เพราะเรานี่แหละคือพลังงานของพระเจ้าเรา ดังนั้นก่อนที่จะคิดจะทำอะไรขอให้ทุกคนจงมีสติและตั้งอยู่ในพลังงานบวกและทุกครั้งที่เราโพสต์เรื่องราวต่างๆลงไปขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเราได้ส่งพลังงานบางอย่างผ่านไปกับโซเชียลมีเดียซึ่งจะมีผลกระทบต่อคนอื่นๆขอทุกคนจงส่งพลังงานบวกให้แก่กันเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกให้ก้าวสู่มิติที่ 5 ด้วยรักที่ไม่มีเงื่อนไข